ไหนๆตื่นเต้นตื่นเต้น Mornye จะเข้าแล้วอยากเห็นแอนิเมชันกาชาจังเลย งุ้ยแอนิเมชันกาชาสวยน่ารัก น่าจะต้องเป็นตัวละครสาย support คอนเซปต์น่ารักใสๆคิก บ้องบ้องแบว เลเซอร์ ปืนใหญ่ Orbital Strike ปิดด้วยนิวเคลียร์ เอาเลย ตามสบาย อยากเติมเกมถูกกว่า เติมไว ไม่ต้องรอคิว ต้องที่ Wisdom Top Up รับเติมทุกแพ็คทุกเกมครอบจักรวาล เติมได้ทั้งระบบ ID Pass และ UID เลือกเอาได้เลยตามใจคุณ ปลอดภัยแบบ1,000,000%บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง พร้อมทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ที่สุดของร้านเติมเกมต้อง Wisdom Top Up รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปเลย ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมข้อมูลกันนะครับ ตรงนี้ผมขอ make sure แล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าตัวของชื่อ Mornye เนี่ยจริงๆทราบแล้วว่าอ่านว่า Mornye อ่านแบบถูกต้องตามหลักจริงๆเนาะแต่ว่าเนื่องจากการแบบมาทำคลิปอะไรแบบนี้แล้วเวลาได้พูดชื่อบ่อยๆเนี่ยมันลิ้นพันนะครับเพราะงั้นก็จะขออนุญาตเรียกชื่อน้องว่าเป็นน้อง Mornye นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากจะลงรายละเอียดเชิงทฤษฎีหรือว่าภาคเลคเชอร์เยอะจนเกินไปนะครับ สามารถที่จะกด time stamp ไปตามช่วงเวลาที่ผมขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลย ผมจะทำการสรุปไว้ให้ในส่วนท้ายอีกทีหนึ่งแล้ว สั้นๆ แบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ใครที่อยากจะรับฟัง detail อยากจะเข้าคาบเลคเชอร์ก็ตามผมมาได้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า อาจารย์จากภาคคณะวิศวกรรมศาสตร์แห่ง Star Torch Academy เนี่ยจะตึงขนาดไหนไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ Forte Circuit ของ Mornye เลยเป็นอย่างแรกเนาะ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ตัว Forte Circuit ของ Mornye เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบ ได้แก่ 1 Rest Mass Energy ซึ่งอธิบายง่ายๆมันก็คือ Forte ตอน Mornye อยู่ในโหมดปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของ Forte ตรงนี้มีไว้เพื่อให้เราเก็บให้เต็ม หลังจากที่เก็บเต็มนะครับ ตัว Heavy Attack Geo Potential Shift เนี่ยจะสามารถเปิดให้เราใช้งานได้ ก็ใช้งานเพื่อที่จะกางโดมขั้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Syntony Field จากนั้น Mornye มันก็จะเข้าสู่โหมดบินนะครับ นี่คือหน้าที่ของ Forte แบบแรกหรือว่า Rest Mass Energy นั่นเอง ถัดมาตัวที่2นะครับ ก็คือ Forte หลังจากที่เข้าโหมดบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะชื่อว่า Relative Momentum ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยก็จะมีจุดประสงค์ให้เราเก็บ Forte ให้เต็ม เพื่อใช้ตัวของ Heavy Attack Inversion นั่นเองแค่นี้ ทีนี้ไอ้พวกศัพท์หรือว่าท่า Heavy Attack 2 ท่าหรือว่า Syntony Field เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน Syntony Field นะครับเขาบอกว่าจะคงอยู่เป็นเวลา 15 วิ หลังจากที่ Mornye เนี่ยใช้ตัวของ Heavy Attack ท่า Geo Potential Shift นั่นเอง ทีนี้ตอนที่กางโดมนะครับก็จะมีการทำ damage เป็นก้อนด้วยก้อนหนึ่งเนาะคิดเป็น damage ธาตุไฟนะครับซึ่งจะสเกลตาม Resonance Liberation Damage Bonus นั่นเอง โดยที่หลังจากกางโดมตัวละครที่อยู่ในโดมก็จะได้รับการ heal ทุกๆ 3 วินาทีนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถในการ buff ตัวของ Off Tune Build Up Rate ให้กับตัวละครที่ยืนอยู่ในวงด้วย เป็นจำนวน 50%แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะมีการเพิ่มความขาแข็งให้กับตัวละครที่ยืนอยู่ในโดมด้วยนะ ถัดมาในตัวของ Heavy Attack Inversion ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากที่ใช้งานท่านี้นะครับ จะทำการกินเกจ Forte ทั้งหมด แล้วก็จะทำ damage ธาตุไฟ ซึ่ง damage ตรงนี้ก็จะนับเป็นตัวของ Heavy Attack Damage นั่นเอง หลังจากที่ใช้งานนะครับศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปก็จะถูกแปะ mark ที่เรียกว่า observation marker นะครับ ซึ่ง mark นี้จะคงอยู่เป็นเวลา 30 วินาที observation marker เขาบอกว่าเมื่อเพื่อนร่วมทีมนะครับทำ damage Tune Break damage หรือว่ากดไอ้ท่า execute หรือว่ากดตัว F ใส่ศัตรูที่มันติดไอ้ตัว observation marker อยู่นี้นะครับ Mornye ก็จะทำการแปะ mark อันใหม่เข้าไปอีกก็คือ interfere marker ซึ่งจะคงอยู่เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ โดยที่ตัว interfere marker นะเขาบอกว่าศัตรูที่โดน mark นี้อยู่นะครับ แล้วก็อยู่ในสถานะของตัว Tune Rupture หรือว่า Tune Strain นะครับ จะโดน damage แรงยิ่งขึ้น ซึ่ง damage แรงยิ่งขึ้นตรงนี้จะแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ จะคิดตาม Energy Regen ของ Mornye นะครับที่เกิน 100%ขึ้นไป เปอร์เซ็นต์ละ 0.25 สูงสุดอยู่ที่ 40%ถ้าเกิดคิดเลขง่ายๆ เราจำเป็นที่จะต้องปั้น Energy Regen ของ Mornye ให้ถึง 260%ในการที่จะใช้ buff นี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ถัดมาในตัวของ Visual Field อย่างสุดท้ายและในตัว Forte นะ เขาบอกว่าในเวลา 3 วินาทีหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมกำจัดศัตรูที่ติดไอตัว mark 2อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งข้างต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น observation mark หรือว่าตัวของ interfere mark ตัว Mornye เนี่ยจะทำการแปะ observation mark ใส่ศัตรูเซตใหม่ที่โดนโจมตีโดนสกิดทันทีเลยนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของไม่ต้องมานั่งวนเข้า Mornye ใหม่เพื่อที่จะแปะตัว observation marker นั่นเอง ประมาณนี้สำหรับตัวของ Forte Circuit นะ ถัดมานะครับเรามาดูในตัวของ normal attack ตรงนี้ไปไวๆเลยก็คือไม่มีอะไร เราจะตีเพื่อเก็บ Forte นะครับ แล้วก็หลังจากที่เก็บ Forte เต็มปุ๊บในโหมดปกติเราก็จะใช้ heavy attack เพื่อเข้าสู่โหมดบิน เสร็จแล้วเราก็ตีตีตีใช้ skill อะไรต่างๆ นานาไปในโหมด Forte นะครับ เพื่อที่จะเก็บ Forte ตอนโหมดบินให้เต็ม แล้วก็ใช้ไอ้ท่า heavy attack inversion เพื่อแปะ mark นะครับประมาณนี้เลยเนาะ ถัดมาในตัวของ Resonance Skill Mornye นะครับ จะแบ่งออกเป็นตอนที่อยู่ในโหมดปกติ แล้วก็ตอนที่อยู่ในโหมด Forte ซึ่งมันก็จะทำงานไม่เหมือนกันนะครับ ตอนที่อยู่ในโหมดปกติเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นด้วย โอเค ในเลเวลแรกในขั้นแรกนะครับ จะชื่อว่า expectation error ซึ่งเมื่อกดแล้วจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีม แล้วก็จะเข้าสู่สถานะเตรียม parry การโจมตี ถ้านึกภาพไม่ออกก็จะเหมือนตัวของเจียนซินที่เป็นตัวละคร standard 5 ดาวนั่นเองนะครับ โดย damage ที่โดนโจมตีเข้ามาในระหว่างตั้งท่าตรงนี้เนี่ย จะถูกลดทอนลง 100%นะครับ ก็คือมันจะไม่โดน damage นั่นเอง แต่ว่าถึงผมจะบอกว่ามันเหมือนเจียนซิน แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างอยู่ ซึ่งความแตกต่างตรงนี้ก็คือสลับตัวออกไม่ได้ โดยที่เจียนซินเนี่ยมันทำได้แต่ Mornye จะทำไม่ได้นะครับ หลังจากที่โดนโจมตีก็จะเข้าสู่การใช้ Optimal Solution จะชะลอการเคลื่อนไหวศัตรูลง แล้วก็จะทำ damage ธาตุไฟ จากนั้นก็จะลด cooldown skill E ลง 2 วินาทีทำให้มันน่าจะกด parry ได้บ่อยมากยิ่งขึ้น ประมาณนี้ Resonance Skill ในโหมด Forte นะครับ จะเปลี่ยนชื่อเป็น Distributed Array นะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก คอนเซปต์ก็คือกดแล้วจะ heal เพื่อนร่วมทีม แล้วก็โจมตีทำ damage ธาตุไฟประมาณนี้ ถัดมาในตัวของ Resonance Liberation หรือว่าตัว Ultimate ของ Mornye นั่นเอง จะมีการทำ damage เป็น AOE นะครับ แล้วก็ตอนที่กด ulti เนี่ย จะมีการแปลงค่า Energy Regen ซึ่งจะแปลงทุกๆ 1%ที่เกิน 100 ไป buff crit rate ให้กับตัวเอง 0.5% สูงสุดที่ 80% นะครับ แล้วก็นอกจาก crit rate แล้วก็จะมีการแปลงไป buff crit damage ด้วย crit damage เนี่ยจะแปลงไปเป็น 1%สูงสุดที่ 160%ซึ่งตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าน้อง buff แค่ตัวเองนะครับ แล้วก็ buff แค่ท่า ulti เท่านั้น ไม่ได้ buff ใส่เข้าไปในหน้า stat ตัวละครแต่อย่างใด เพราะงั้นหลังจากใช้ ulti เสร็จ buff ทั้งหมดที่เป็น buff crit rate กับ crit damage เนี่ยก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้ถ้าคิดเลขก็เหมือนเดิมครับ 260%ที่เราจำเป็นที่จะต้องปั้น Energy Regen ของ Mornye ให้ถึงเพื่อได้รับ buff ที่สูงที่สุดนั่นเอง แล้วก็หลังจากที่ใช้ตัว Resonance Liberation หรือว่า ulti นะครับ ถ้าเกิดว่าณตอนนั้นมี Syntony Field หรือว่ามีโดมขั้นที่ 1 อยู่แล้วเนี่ย โดมก็จะถูกอัปเกรดขึ้นเป็นขั้นที่ 2 ที่ชื่อว่า High Syntony Field นั่นเอง ทีนี้ High Syntony Field มันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่ามันก็จะคงอยู่ 25 วินาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสามารถทุกอย่างที่ Syntony Field ให้ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะได้รับมาเช่นกันนะครับ อย่างเช่น ตัวของการกระเด็น แล้วก็การ buff ตัวอัตรา Off Tune Build Up ที่ buff ขึ้น 50% ก็จะตามมาด้วย สิ่งที่จะแตกต่างแล้วก็เหนือกว่าก็คือจะ heal แรงขึ้น 40% นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มตัวของ Defense ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในโดมณตอนนั้น 20%นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวของ Resonance Liberation หรือว่า Ulti นะ ถัดมาเรามาดูในตัว Intro กับ Outro กันดีกว่า Intro นะครับ ไม่มีอะไรเลยทำ damage ไฟ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือ Intro เนี่ย เมื่อใช้แล้วตัว Mornye จะกินเกจ Forte ทั้งหมดในโหมดปกตินะครับ แล้วก็จะเข้าสู่โหมดบินได้เลย เพราะงั้นก็จะประหยัดเวลาไม่จำเป็นต้องไปนั่งตีหรือว่าไปนั่งเก็บเกจ Forte ในโหมดปกติเนาะประมาณนี้ ถัดมานะครับตัวของ Outro Outro เขาบอกว่าจะมีการ amp damage ทุกประเภท 25%เป็นเวลา 30 วินาที เพราะงั้นตัวของตัวละครพวก Basic Attack Damage Heavy Attack Damage Liberation Damage หรือว่า Resonance Skill Damage เนี่ยก็จะได้รับ amp ตรงนี้นะ เป็น amp แบบ Damage ทุกประเภทนะครับ ถัดมาในตัวของ Inherent Skill 1 แล้วก็ 2 นะ มาเริ่มกันที่ Inherent 1 ก่อน จะได้ Bonus Energy Regen เสริมเข้าไปทันทีเลย 10%แล้วก็เมื่อใช้ Intro จะได้ Concerto 20 หน่วย ตรงนี้จะติด cooldown 20 วิเนาะ แล้วก็เมื่อใช้ Basic Attack Stage 3 ตอนที่อยู่ในโหมดบินเนี่ย จะได้ Concerto อีก 20 หน่วยนะครับ ตรงนี้ก็ cooldown อีก 20 วิเช่นเดียวกัน เพราะงั้นถ้าเกิดอัพ Inherent Skill 1 จากที่อ่านไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ Mornye เนี่ยวนได้ไวขึ้นนะครับ จากการใช้ Intro เนาะ Intro ได้ Concerto ทันทีเลย 20 แล้วก็พอ Intro เสร็จปุ๊บใช่ไหม Mornye ก็จะเข้าโหมดบินทันทีนะครับ พอเข้าโหมดบินปุ๊บเรากดโจมตี Basic Attack 3 ที ก็จะได้ Concerto อีก 20 หน่วยทันทีเลย ถัดมา Inherent Skill ที่ 2 นะครับเขาบอกว่าเมื่อใช้ skill E ตอนอยู่ในโหมดปกติหรือว่าโหมดบินทั้ง 2 เลยนะ จะแจกตัวสิ่งที่เรียกว่า Proof of Boundedness ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ โดยที่จะคงอยู่เป็นเวลา 60 วิ cooldown การได้รับเนี่ยก็คือจะ 5 นาทีต่อครั้ง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครที่ได้รับ POB เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ หลังจากที่ตัวละครได้รับ POB ไปนะครับ จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือมีการบังคับ cap damage ที่โดน แล้วมันแรงกว่า 30%ของ max เลือดเพื่อนคนนั้น โดยที่ตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้ทั้งหมด 3 ครั้ง หลังจากที่ใช้ครั้งที่ 3 ไปแล้ว POB ก็จะหายไปในทันทีเลย อย่างที่ 2 ก็คือมีการกันตายนะครับ ใช้ได้ 1 ครั้ง แล้วก็อย่างที่ 3 เขาบอกว่าเมื่อ POB โดนใช้ไปจนหมด หรือว่าคงอยู่จนเวลามันหมดไปเองของมันเนี่ยเนาะ ตัวละครที่ยืนอยู่ในสนามตัวนั้นนะครับ จะเด้งเลือด 150%ของค่า Defense Mornye ก็คือยิ่งปั้น Defense Mornye มาไอความสามารถตรงนี้เนี่ยจะเด้งเลือดแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้สุดท้ายความสามารถ Tune Break ของ Mornye เนี่ยทำอะไรได้บ้าง มาดูกัน อย่างแรกนะครับ การตอบสนองต่อ Tune Rupture เขาบอกว่าเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะ Tune Rupture Interfere แล้วโดนท่า Execute หรือว่ากดตัว F ไปเนี่ย จะโดน damage เสริมก้อนหนึ่งด้วยจาก Mornye นะครับ ก็คอนเซปต์เหมือนกับลิเน่เลย ถัดมาเรามาดูในตัวของ Tune Strain Response หรือว่าการตอบสนองต่อ Tune Strain กันดีกว่า ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้าง detail เยอะ แล้วก็ละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องคิดคำนวณด้วยนะครับ เขาบอกว่าแต่ละ stack ของ Tune Strain Interfere ที่ศัตรูมีอยู่ที่ตัวนะ จะทำให้ศัตรูตัวนั้นโดน damage จาก Mornye แรงยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะคิดตามค่า Tune Break Boost ที่ตัว Mornye มีอยู่ 1 แต้มของ Tune Break Boost เนี่ยจะทำให้ศัตรูโดน damage จาก Mornye แรงขึ้น 0.12%อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าศัตรูมี stack ไอตัว Strain Interfere ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย1 stack ที่ตัวใช่ปะแล้ว Mornye เนี่ยได้รับ Tune Break Boost ตรงนี้มาจากลินเน่ซึ่งเป็นท่าไหนไม่แน่ใจ น่าจะเป็นท่าทุ่มพื้นตอนสุดท้ายมั้งตอนที่กระโดด 3 ทีแล้วก็ทุ่มพื้นนะ อ่ะ ได้มาจากตรงนั้น 40 หน่วยนะครับ Mornye เนี่ยก็จะทำ damage ใส่ศัตรูแรงขึ้น เอา 40 ไปคูณกับ 0.12 ก็จะได้ออกมาที่ 4.8%แต่ว่าถ้าเกิดศัตรูมี 2 stack ก็จะทำ damage แรงขึ้นเอา 4.8 ที่คำนวณได้เมื่อกี้ไปคูณ 2 ก็จะกลายเป็น 9.6%ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อมี Mornye อยู่ในทีม ไอ้ stack ของ Strain Interfere ที่ศัตรูจะได้รับสูงสุดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 1 สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าใส่ Mornye คู่ไปกับลินเน่ในทีมเดียวกันนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถติดไอตัว Interfere สูงสุดที่ 3 stack เลย เพราะว่าความสามารถเนี่ยจากลินเน่เนาะลินเน่ก็จะให้ 1 stack สูงสุด Mornye จะให้เพิ่มอีก 1 stack สูงสุด แล้วก็จะมีค่ามาตรฐานที่ตัวเกมมันมีให้มาอยู่แล้ว ก็คือ 1 รวมเป็น 3 นะครับ ตรงนี้ก็เอา 4.8 ไปคูณ 3 ได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละ จะทำให้ Mornye ทำ damage ใส่ศัตรูแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้สำหรับความสามารถเบื้องต้นของ Mornye นะครับ ในส่วนของอาวุธประจำตัว Starfield Calibrator ของ Mornye นะครับ จะให้ Main Stat มาเป็น ATK ให้มาอยู่ที่ 413 แล้วก็ Sub Stat เนี่ยจะเป็นตัวของ Energy Regen จำนวน 77%นะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า ATK เนี่ยเขาให้มาไม่ได้เยอะ เรียกว่าน้อยเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ไปโฟกัสกับตัว Energy Regen มากกว่า เนื่องจากว่า ATK เนี่ยไม่ได้มีส่วนสำคัญกับตัวละครอย่าง Mornye มากขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้ อาวุธตัวนี้นะครับ เมื่อสวมใส่แล้วจะให้ Defense Bonus กับผู้สวมใส่จำนวน 16% Passive ก็คืออย่างแรกเมื่อกดใช้งาน Ulti หรือ Resonance Liberation นะครับ จะทำการเด้ง Concerto Energy Bonus ให้ผู้สวมใส่ทันที 8 หน่วย ซึ่งเอฟเฟกตรงนี้เนี่ยจะติด cooldown ทำได้ 1 ครั้งทุกๆ 20 วินาทีนะครับ อย่างที่ 2 ของ Passive ก็คือเขาบอกว่าเมื่อผู้สวมใส่ดาบนี้ทำการ heal เพื่อนร่วมทีม ก็จะมีการแจก crit damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยนะครับจำนวน 20%เป็นเวลา 4 วินาที ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูน้อยเนาะแค่ 4 วิเอง buff มันจะหายไหมนะครับ อันนี้ก็ขอเท้าความกลับไปนิดนึงเผื่อใครลืมไปแล้ว ก็คือ Mornye เนี่ยจะมีการ heal จากการกางโดมที่ชื่อว่า Syntony Field เนาะซึ่ง Syntony Field ตรงนี้เนี่ยมัน heal 1 ครั้งทุกๆ 3 วินาทีนะครับ เพราะงั้น buff ตรงนี้เหลือด้วยซ้ำไม่ขาด ก็ heal 1ครั้งเด้ง 20% 20%ตรงนี้ก็จะคงอยู่เป็นเวลา 4 วิ buff ยังไม่ทันหมดเลยนะครับ ก็ heal ใหม่แล้วมันก็จะเติม buff ขึ้นมาใหม่นั่นเอง ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของอาวุธทางเลือก ถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดประจำตัวเนี่ย เราไปใส่อาวุธอะไรได้บ้าง ตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่าน่าจะมีอยู่ไม่กี่ choice ในตัวของอาวุธในเกมเนาะ อย่างแรกรองลงมาจากประจำตัวเนี่ยผมก็จะให้เป็นตัวดาบใหญ่ที่เป็นในตู้ถาวรละกัน ก็จะได้เป็น stat ที่เป็น ATK แล้วก็ได้ sub stat เป็น crit dam นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยข้อเสียก็คือว่าการปั้น Energy Regen เนี่ยมันอาจจะทรหดนิดหน่อย ส่วนรองลงมาก็จะเป็นตัวของ ดาบใหญ่ที่เป็น 5 ดาวเซตเก่านะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะแย่กว่าเพราะว่ามันได้ในส่วนของ ATK ซึ่ง Mornye เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ ATK เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ heal เป็น Defense เนาะใช้ Defense เป็นหลัก แล้วก็ใช้ Energy Regen นะครับ เพราะงั้นผมจะให้มันรองลงมาแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับ จริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่จะเอาไปเล่นสาย Support ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ 4 ดาวตัวนี้เป็น Choice ที่เหนือกว่าอาวุธถาวรแล้วกันนะครับ ก็คือตัวของ Discord ดาบ 4 ดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้ ATK น้อยแต่ว่าจะได้ Energy Regen นะครับ ก็จะน้อยกว่าประจำตัวประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ Energy Regen ของตัว Discord เนี่ยน่าจะให้อยู่ที่ประมาณ 51.8%ถ้าเกิดอัพเต็มนะ เพราะงั้นก็ consider พิจารณาใช้ตัวของ 4 ดาวตรงนี้ก็ได้ น่าจะง่ายกับการปั้น stat มากกว่านะครับ ในส่วนของ Echo Set ที่แนะนำให้ใส่นะครับ ก็จะแนะนำให้ใส่เป็น Halo of Starry Radiance หรือว่าเซต Heal ใหม่ที่เปิดมากับแบบ 3.0 นั่นเอง แล้วก็คอร์ส4ที่แนะนำเลยนะครับ ควรใส่ตัวนี้เลย ห้ามใส่ตัวอื่น ก็คือตัวของ Boss คอร์ส4ที่อยู่ตรงข้ามกับตัวหุ่นยนต์ที่เราไปฟาร์มให้กับตัวลินเน่นั่นแหละนะครับ ตัวบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษก็คือช่วยให้เราเนี่ยปั้น stat Energy Regen ของ Mornye ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เนื่องจาก Passive ที่มันมีบอกว่าถ้าเกิดใส่มันไว้ใน Main Slot นะครับ ตัวละครก็จะได้รับ Energy Regen ทันทีเลย 10%แบบโบนัสทำให้มันง่ายมากๆในการปั้นตัวของ Energy Regen Mornye ให้ถึง 260 นะครับ ทีนี้ในตัวของ Main Stat ผมจะแนะนำคอร์ส4ว่าให้ใส่เป็น Defense กับตัว Crit Damage นะครับ อันนี้แล้วแต่เลือกแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆ ใส่เป็น Defense ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันให้ประสิทธิภาพในการ heal ที่มากกว่า แล้วก็ Damage ก้อนหลักๆของ Mornye เนี่ยจะมาจากตัว Ulti เพราะงั้นตัวของ Crit Dam เนี่ยอาจจะใส่ได้แต่ประสิทธิภาพของการใส่ Defense น่าจะสูงกว่านะครับ ประมาณนี้สำหรับคอร์ส4คอร์ส3เนี่ยจะแนะนำให้ใส่เป็น 2 Energy Regen ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เปิดประจำตัวต้องใส่ 2 Energy Regen นะครับ เนื่องจากว่ามันจะปั้นไม่ถึงถ้าเกิดไม่ใส่ 2 ER เนาะ ส่วนใครที่เปิดประจำตัวนะครับ อยากจะ min max ก็สามารถที่จะใส่ 1 Defense แล้วก็ 1 Energy Regen ได้ แต่ว่า stat คุณก็อาจจะต้องตึงประมาณหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้มัน work แล้วก็ปั้น Energy Regen ได้ถึง 260 ด้วยเนี่ย ถัดมาในตัวของคอร์ส1นะครับ คอร์ส1ก็จะแนะนำให้ใส่เป็น Defense ทั้ง 2 อันไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ Sub Stat นะครับ Sub Stat ที่จะแนะนำให้หา ก็แน่นอนโฟกัสที่การทำ Energy Regen ของตัว Mornye เนี่ยให้ถึง 260 ก่อน แล้วก็หลังจากที่เราทำ Energy Regen ไปถึงให้หาตัวเน้นไปที่ Defense Percent ละกัน รองลงมาก็จะเป็นตัวของ Crit Rate อันนี้ผมจะ แนะนำว่าให้ห้อยไว้สัก 20% จากผลรวมของ Echo ก็จะดีนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ ulti Mornye เนี่ยมันจะมีการ buff crit rate กับ crit damage ท่าตัวเองท่า ulti ตรงนั้นเนี่ยซึ่งเป็น damage ก้อนหลักอยู่แล้วที่ 80% crit rate เพราะงั้นเราใส่ห้อย Echo ไว้อีก 20% ก็จะทำให้ Mornye เนี่ยการตี crit ทุกครั้งเวลาที่กด ulti ตัวของ crit damage เนี่ยจะหาก็ได้หรือว่าจะไม่ได้ให้ความสำคัญก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้ ในด้านของกลุ่มดาวนะครับ ดาวแรกสตาร์ทกันที่ในเรื่องของ QOL ทำให้ตัวละครนี้เนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้น ก็จะมีการกันกระเด็นในท่าของ Basic Attack ในโหมด Forte ตอนที่บินอยู่นั่นแหละ นอกจากการกันกระเด็นนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มระยะเวลาตัวของ Interfere Marker ซึ่งก็จะเพิ่มขึ้น 150% จากเดิมเนาะ แล้วก็อย่างที่สำคัญของตัวดาวหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าตัว Interfere Marker เนี่ยนะครับจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพถึงแม้ว่าศัตรูเนี่ยจะไม่ได้ตกอยู่ในสถานะ Rupture หรือว่า Stain ซึ่งมันเป็นสถานะที่ Lyney เนี่ยสามารถแปะให้กับศัตรูได้เพียงตัวเดียวนะครับในปัจจุบันเนาะ เพราะงั้นดาวหนึ่งเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของ Mornye ตรงนี้เนี่ยมันเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมี Lyney ก็ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ ถัดมาในดาวที่ 2 เขาบอกว่า all nearby resonator in team ก็คือตัวละครทุกตัวในทีมเนี่ยจะได้รับ buff crit damage จะ buff สูงสุดอยู่ที่ crit damage 32% ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ อันนี้เยอะกว่า Shorekeeper อีกนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดตัวของประจำตัว Mornye มาด้วย แล้วก็เปิดดาว 2 เนี่ย ก็จะ buff crit damage 52% เลยนะครับ ก็คือ 32 บวก 22 เยอะมากๆ นอกจากนี้แล้วนะครับ ตัวของ Syntony Field หรือว่า High Syntony Field ก็คือโดมทั้ง2เลเวลเนี่ย buff ตัวของ Off June Build Up Rate เพิ่มขึ้นอีก 20% จากเดิม buff ที่ 50% ก็จะกลายเป็น 70% ในดาวที่ 2 นั่นเอง ก็คือเป็นดาวแห่งโคตรอภิมหา buff เลยประมาณนั้น ในดาวที่ 3 นะครับเขาบอกว่าเมื่อใช้ Resonance Skill Distributed Array ก็คือตัว Resonance Skill ในโหมดบินนะครับ จะทำการเด้งตัว Concerto ทันที 25 หน่วย อันนี้ก็ทำให้ Rotation ของ Mornye เนี่ยมันสั้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็นอกจากการเด้งตัว Concerto Energy แล้วนะครับ การกดใช้ skill E ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้หลอด Forte เนี่ยมันเต็มร้อยทันทีเลยด้วยนะครับ เพราะงั้น speed การวนของ Mornye ในดาวที่ 3 เนี่ยมันจะสั้นมากๆแบบว่าเราสามารถที่จะ Intro เข้ามาใช้ skill E เสร็จแล้วก็กด Heavy Attack แล้วก็ ulti ออกได้เลยนะครับ ประมาณนี้ Concerto มันจะเต็มทันทีเลย ถัดมาในดาวที่ 4 เขาบอกว่า heal แรงขึ้นในตัวของ High Syntony Field โดมขั้น 2 เนี่ยจะ heal แรงขึ้น 30%เนาะ ถัดมาในดาวที่ 5 นะครับ ตรงนี้จะเป็นดาวของ damage ซึ่งจะเพิ่มตัวคูณ damage ในตัว ulti 40% นะครับ แล้วก็ตัวคูณ damage ของ damage ก้อนนอกสนามเวลาที่ Mornye มันทำใส่ตัวละครที่โดนท่า Execute เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 160%นั่นเอง แล้วก็ดาวสุดท้ายครับ ดาว 6 เขาบอกว่าตัวของท่า ulti เนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 400% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวละครนี้หรือว่า Mornye เนี่ยไม่ได้อยู่ในการต่อสู้เป็นเวลา 4 วินาที ก็คือสลับตัวออกเป็นเวลา 4 วินาทีนะครับ ตัวละคร Mornye เนี่ยจะเริ่มเติมตัวของพลังงาน ulti 10%ทุกๆ 0.2 วินาทีนะครับ ก็หมายความว่าออกสนามไปแค่ 5 วิ4 วิแรกเนี่ยออกไปเพื่อให้ตัวเอฟเฟกต์นี้มันทำงานนะครับ แล้วก็รอไปอีก 1 วิ ulti ก็จะเต็มในทันทีเลย สามารถที่จะกลับเข้ามาแล้วก็กด ulti ได้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าว่าแต่ละกลุ่มดาวเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ กลุ่มดาวแรกถามว่าน่าเปิดไหมผมมองว่าค่อนข้างน่าเปิด จากเดิมจริงๆ ถ้าเกิดเขาใส่มาแค่เป็นกลุ่มดาวที่มีการกันกระเด็นเฉยๆ แล้วก็มีการเพิ่มระยะเวลาตัวของ Interfere Mark เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันน่าเปิดก็คือตัว ความสามารถที่ทำให้รีดประสิทธิภาพของ Mornye แบบเต็มที่ออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวลินเน่นั่นแหละ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจสำหรับคนที่ข้ามลินเน่ไปนะครับ เพราะงั้นเปิดดาว1เนี่ยคุ้มแน่นอน ดาวที่ 2 อันนี้ไม่ต้องพูดเลยคุ้มอยู่แล้วนะครับ การ buff crit damage เพิ่มขึ้นมาอีก 32%รวมกับตัวของถ้าเกิดคนที่ปลดดาวก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีประจำตัวกันอยู่แล้วแหละนะ ก็รวมกับประจำตัวเข้าไปด้วยเนี่ยเป็น 52%นะครับไหนจะยังมีตัวของ Off Tune Build Up Rate ทำให้ทีมเราเนี่ยมันสามารถที่จะตีศัตรูแล้วก็ติด Off Tune ได้ไวมากยิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้มันก็ดีมากๆเลย เป็นดาวของโคตรอภิมหา buff ตามที่ผมพูดไปเลยนะครับ ดาวที่ 3 เนี่ยทำให้speed การ run rotation มันไวมากๆ ใครที่อยากจะเล่นเป็นสาย speed run ไม่อยากให้ Mornye ยืนสนามนาน ดาว 3 เนี่ยเปิดได้เลย ดาว 4 อันนี้เป็นทางผ่านเฉยๆนะครับ heal แรงขึ้นไม่น่าเปิดเท่าไหร่ ดาว 5 เป็นดาวของ damage แต่ผมมองว่าไม่ได้สุดขนาดนั้น เนื่องจากว่าตัวของ ulti เนี่ยมันเพิ่มตัวคูณไปอีก 40%เนาะ มันดูเยอะก็จริงนะครับ มันเยอะแหละ แต่ว่าดาว 5 ผมว่าที่มันจะเห็นได้ชัดเจนก็คือตัวของ damage ก้อนนอกสนาม เวลาที่เรากดท่า execute นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะแรงขึ้น ถ้าเกิดใครที่อยากให้ได้ damage นอกสนามแรงๆ ดาว 5 ก็เปิดได้นะครับ แล้วก็จะประคุ้มจริงๆ ก็คือจบที่ดาว 6 นะครับ เพราะงั้นสรุปดาว 1 ดีครับ ดาว 2 ดีครับ ดาว 3 โอเค ดาว 4 อย่าไปเปิดเลย ดาว 5 พอใช้แล้วก็มาจบที่ดาว 6 อันนี้คือสาย Mornye แบบถล่มทลายระเบิดมอนกระจุยกระจายนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับตัวของกลุ่มดาว Mornye เนาะสรุปสั้นๆ ได้ใจความแบบภาษามนุษย์สำหรับใครที่กดข้ามมาตั้งแต่ต้นคลิป หรือว่าใครที่ฟังมาจนจบแล้วก็ยังงงอยู่ว่ามันเล่นยังไงแล้วก็มันใช้งานยังไงนะครับ Mornye เป็นตัวละครธาตุไฟที่ใช้ดาบใหญ่มาในตำแหน่งของ global support นะครับ ซึ่งทำ damage ได้ด้วย แล้วก็จะมี mechanic ในการเล่นกับตัวของ Off Tune หรือว่า Tune Break ที่เป็น mechanic ใหม่ จะเทียบง่ายๆก็คือมันเป็น Shorekeeper สาขา 2 ที่ทำ damage ได้ด้วยนั่นแหละนะครับประมาณนั้นเลย Rotation การเล่นเบื้องต้นก็จะเริ่มกันที่โหมดปกติหรือว่าโหมด Baseline เนาะให้ตีเก็บ Forte ไปเรื่อยๆนะครับจนเต็ม พอ Forte เต็มให้กดตีค้าง เราจะเข้าสู่โหมดบิน แล้วก็จะทำการกางโดม ในการที่จะ buff เพื่อนแล้วก็ heal เพื่อนนะครับ หลังจากที่กางโดมก็ให้ตีเก็บ Forte อีกหนึ่งรอบ เก็บ Forte เต็มปุ๊บกดโจมตีค้าง กด ulti แล้วก็ส่ง Outro ออกให้เพื่อนได้ทันทีเลย ทีนี้ในส่วนของ Rotation ที่ 2 เป็นต้นไปจากที่ Mornye เนี่ยได้รับตัวของ Intro มาจากเพื่อนร่วมทีมนะครับ ถ้าเกิดได้รับตัวของ Intro จากเพื่อนร่วมทีมเราก็จะ skip ใน part แรกไปเลยก็คือการเก็บ Forte ในโหมดปกติแล้วก็กางโดม Mornye เนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดบินอัตโนมัติ แล้วก็กางโดมให้เองเลย ที่เหลือที่เราต้องทำก็คือเข้ามาแล้วก็ตีตีตีเก็บ Forte ให้เต็มใช้ skill อะไรก็ได้กด Heavy Attack แล้วก็กด ulti เสร็จแล้วก็วนออก ตัวละครมีแค่นี้เลยครับ ถัดมาในเรื่องของการปั้น Mornye ยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด ปั้น Energy Regen โฟกัสให้ถึง 260%ก่อน เพื่อที่จะแจก buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเต็ม max ที่ Mornye มีเนาะแล้วก็สามารถที่จะทำ damage ได้สูงสุดด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการแปลแล้วก็ preview ความสามารถตัวละครของ Mornye อาจารย์สาขาภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์จาก Star t o s Academy นะครับเป็นยังไงกันบ้าง มีความคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยกันพิมพ์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะ คือ global support เนี่ยไม่ได้เห็นมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ก็ล่าสุดมีบูลิงที่เป็นตัว 4 ดาวเนาะ ส่วนตัวละคร global support จริงๆ ที่เป็นตัวละคร 5 ดาว limited เนี่ย หลังจาก Shorekeeper เนี่ยก็ไม่มีมาอีกเลยนะครับ ก็มาแล้วเป็น Shorekeeper เวอร์ชัน2.0 แถมยังทำ damage ได้ด้วยในตัว แล้วก็ buff เพื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งที่ แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยเพื่อติดตาม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของผมเวลาที่ผมอัปโหลดนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ